การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ การแบ่งครึ่งมุมนะครับ จะเริ่มจากการสร้างจุดบนส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ จะได้จุด D มานะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือวงเวียนนะครับ คลิกที่จุด B และจุด D นะครับ เพื่อสร้างวงกลมนะครับ คลิกที่จุด B เพื่อให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือส่วนร่วมนะครับ เพื่อสร้างจุดตัดของวงกลม และส่วนของเส้นตรง บี ซี นะครับ ที่จุดตัดนะครับ ได้จุดตัด E ออกมานะครับ จากนั้นเราจะสร้างส่วนของเส้นตรง ดี อี นะครับ ไปที่เครื่องมือ segment ระหว่างจุดสองจุดนะครับ ที่ที่จุด D นะครับ ลากไปที่จุด E จากนั้นเราจะไปที่เครื่องมือวงเวียนนะครับ คลิกที่จุด D และจุด E นะครับ เลือกจุด D นะครับ เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ จากนั้นเลือกเครื่องมือวงเวียนอีกครั้งนะครับ คลิกที่จุด ดี อี นะครับ จะได้วงกลมออกมานะครับ เราจะเลือกจุด E นะครับ เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ จากนั้นเราจะไปที่เครื่องมือส่วนร่วมนะครับ เพื่อสร้างจุดตัดของวงกลมทั้งสองวงนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเปลี่ยนสีของวงกลมนะครับ เพื่อไม่เพื่อให้เป็นการไม่สับสนนะครับ เราไปที่เครื่องมือส่วนร่วมนะครับ เพื่อสร้างจุดตัดของวงกลมสีน้ำเงินทั้งสองวงนะครับคลิกที่จุดตัดนะครับ จะได้เป็นจุด F ออกมานะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือรังสีผ่านจุดสองจุดนะครับคลิกที่จุด B นะครับ และจุด F นะครับ เพื่อสร้างรังสีนะครับ จากนั้นเราจะซ่อนวงกลมนะครับ ที่วงกลมนะครับ คลิกขวาแสดง Object นะครับ เราก็จะได้การแบ่งครึ่งมุมออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะตรวจสอบว่าเราแบ่งครึ่งมุมได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ในการแบ่งครึ่งมุมนะครับ เราก็จะวัดขนาดของมุมทั้งสองมุมนะครับ ว่ามีขนาดเท่ากันหรือไม่นะครับ ไปที่เครื่องมือมุมนะครับคลิกที่จุด F นะครับ แล้วก็จุด B จุด A นะครับ จะได้มุมออกมาเป็นมุมที่หนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือมุมอีกครั้งนะครับ คลิกที่จุด D แล้วก็จุด B ก็ F นะครับ จะได้มุมออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด องศาเท่ากันนะครับ นั่นหมายความว่าเราแบ่งครึ่งมุมได้ถูกต้องนะครับ